สวัสดีครับวันนี้จะพามา อัปเดต ลูกไก่คอก ตัวสีขาวๆพวกนี้นะครับ มันอยู่ครบเก้าตัวนะครับ นี่นะ ก็ข้างบนนี้นะ โตมาแล้วนะครับตอนผม ตอนผมไปบ้านญาติยังขนหลังยังไม่งอกกันเลยนะ ไปประมาณสิบวันนะครับก็เลยไม่ได้ลงไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บไว้นะก็เลยไม่ได้ลง นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะออกเป็นสีน้ำตาลเหลืองนะพวกนี้ นะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่า ไม่ ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่จับตัวหัวดำให้ดูนะนะครับมีตัวนี้แปลกเพื่อนอยู่นะเป็นสีดำนะตัวเมียหัวดำ นี่นะครับ หน้าตาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่ตัวผู้นะ นี่นะครับ ขาส่วนใหญ่ก็จะออกเป็นสีเขียวสีเทานะสีดำมีไม่กี่ตัว อ้าวขันนะครับไม่ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหมนะ ตัวนี้นะตัวที่ผมจับเมื่อกี้มันมันขันนะ นี่ครับตัว นี่ตัวที่เดินไปเนี่ยตัวที่วิ่งไปเมื่อกี้นะตัวนั้นขันนะ ผมก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันนะว่าเพิ่งกลับบ้านมา บินขึ้นไอ้บนนี้ขันเลยนะครับ นี่นะ ตัวนี้ที่เป็นหัวขาวตัวเล็กๆนะตัวผู้นะ ตัวนี้จะ จับไม่ไม่ถึงนะ นี่นะ จับได้แล้ว นะไม่รู้จะเป็นสีอะไรนะครับ ตัวนี้แข้งเทาๆออกเขียวนิดหน่อยนะ หอม นี่นะครับ ตอนนี้อยู่เหมือนนกกวักมากนะ ข้างหน้าหัวคอขาวนะแล้วก็ขนดำ นี่นะครับ สวยนะตัวนี้ มันมีสองตัวนะที่ตัวผู้สวยๆอยู่คอหัวขาวๆ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ